สวัสดีครับจากเพจนกเขาใหญ่นะฮะวันนี้พามาชม คอกของเจ้าไข่ตุ๋น เจ้าไข่ตุ๋นคือนกตัวอย่างของแม่พันธุ์คอกนี้นะฮะจะให้ชมท้ายคลิป ตอนนี้พามาดูแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์เขาก่อนนะฮะนี่คือคอกต้นตำรับของ สายเจ้าไข่ตุ๋นนะฮะแม่พันธุ์คือตัวด้านบนนะเป็น หม้อใหม่ ส่วนด้านล่างเป็นเกล็ดแก้วควันบุหรี่นะฮะ ตอนนี้มีอยู่1ตัวลูกโทน ถ้าสนใจทักมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนกตัวอย่างนะฮะ นี่คือเจ้าไข่ตุ๋นนกคอกแรกของคอกแม่พันธุ์ตะกี้นะฮะ จะกรูประมาณนี้ ถ้าสนใจ ทักมาแล้วบอกว่าสายเจ้าไข่ตุ๋นเดี๋ยวเราจัดให้ฮะมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวได้ตอนนี้ นกจะเป็นประมาณนี้เลยฮะโตขึ้นสีจะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าสนใจทักมาได้เลยสายข้อเขียวเจ้าไข่ตุ๋น